พายุยักษ์ Day สิบเจ็ด Day สิบเจ็ด มันจะใช้หนวดนำพาผู้คนที่มีค่าขึ้นไปสู่สวงสวรรค์พายุยักษ์ Day สิบเจ็ด จะมาจัดส่งภายใน สิบห้านาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
หูจะได้ขึ้นสวรรค์แล้วว่ะ
เออดีใจจังเลย มันจะเป็นยังไงไว้เตย Day สิบเจ็ด
แล้วมันจะมากับฝนได้ยังไงวะไอ้น็อต
เขาบอกว่าตัวมันใหญ่เป็นเหมือนพายุเลยนะเว้ย
หรอ
เออมึงเอามันเอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เตยเบอร์ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อพายุยักษ์ Day สิบเจ็ด ได้ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าพายุยักษ์ Day สิบเจ็ด ที่มาจาก Dark Web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อพายุยักษ์ Day สิบเจ็ด จากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ Dark Web เว้ย นี่คือสิ่งมีชีวิตปริศนา
เฮ้ยแล้วมันปริศนายังไงวะ
เอาไอ้เตย ก็แบบยังไม่มีใครเคยเจอมาก่อนเปล่า
อ๋อ
งั้นเราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหมดละกัน ตัวประหลาดที่ซ่อนอยู่ในเงามืด และยังไม่เคยถูกเปิดเผย
โอ้โหยังไม่เคยถูกเปิดเผยเลยเหรอวะ
เออ งั้นลองไปดูเลยมีตัวอะไรบ้างไอ้เตย คือตัวแรกเนี่ยมึงดู หมาคอยาวไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้โหแล้วมันจะ ยาวไปถึงไหนวะ
Long Horse ปะวะอุ้ยก็มึงดูดิ โครงกระดูกแม่งโคตรน่ากลัว
เออน่าจะยาว
ก็คือแบบจะน่าจะยาวมากอ่ะ
เออน่าจะยาวไปถึงดาวอังคารเลยอะ
เออ ตัวที่สองพายุยักษ์ Day สิบเจ็ด
โอ้โหเดือนสิบเจ็ดเลยเหรอวะ
อุ้ย Day สิบเจ็ดว่ะพายุยักษ์
ที่เขาว่าเรียกฝนได้อย่างเงี้ยนะ
ก็น่าจะใช่เป็น เอส ซี พี ป่ะวะ
เออน่าใช่
ตัวที่สามเนี่ยรูปปั้นหินสยอง
อุ้ยอันนี้ที่ต้องมองมันตลอด
เออ ไม่มองมันคือตายเลยนะ
โอ้กูไม่ชอบตัวเนี้ยไม่เอาอ่ะ
ตัวที่สี่หมออีกาซอมบี้ กาละโลก
อุ้ยกาลาโลกเลยเหรอวะ
เออ คือแบบติดชงติดเชื้ออะไรอย่างงี้ใบเตย
เออไม่เอาไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
งั้นลองไปดูตัวที่ห้าแล้วกัน นางเงือกกินคนอุ้ย
โอ้ยเงือกกินคน
กูก็อยากเจอนางเงือกว่ะ
เอออันนี้ก็น่าสนใจนะเดี๋ยว
ขึ้นมาจากทะเลอะไรอย่างงี้ป่ะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออ ตัวสุดท้ายเนี่ยซากกระดูกเป็ด
โอ้โหกระดูกเป็ดไม่เอาเป็ดไม่ชอบเลย
เอ้ยแต่มึงดูดิ ขายาวมากเลยนะ
ก็ใช่ไง
แล้วมึงสนใจตัวปริศนาตัวไหน อยากเจอเลย
ว่าเอาเดียสิบเจ็ดไหม
พายุยักษ์ Day สิบเจ็ดเนี่ยนะ
เออมันเรียกฝนมาเลยไงช่วงนี้ร้อนๆด้วย
เออ ฝนฟ้าอากาศแล้วคือตัวมันใหญ่
เออ
งั้นก็เอาตัวนี้เลยกัน พายุยักษ์ Day สิบเจ็ด Day สิบเจ็ด มันจะใช้หนวดนำพาผู้คนที่มีค่าขึ้นไปสู่สวงสวรรค์
โอ้ยส่งสวรรค์เลยวะ
เออ หนวด หนวดเนี้ยนะไอ้เตย
ยกขึ้นอ่ะนะ
เออ ยกขึ้นแบบ เออ ขึ้นไปบนสวรรค์อะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้ยอยากลองไปบ้างว่ะ
เออ งั้นก็ซื้อตัวนี้เลยจะได้ขึ้นไปสวรรค์กัน คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อพายุยักษ์ Day สิบเจ็ด ไปได้เรียบร้อยแล้ว และทาง Dark Web เขาได้ตอบกลับมาว่าพายุยักษ์ Day สิบเจ็ด จะมาจัดส่งภายใน สิบห้านาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
หูจะได้ขึ้นสวรรค์แล้วว่ะ
เออ ดีใจจังเลย โอ้
เฮ้ยน้องมึงทำอะไรวะ
กูกำลังดู Day สิบแปด อยู่ไอ้เตย
แต่เราสั่งซื้อ Day สิบเจ็ดไม่ใช่หรอ
มันเป็นคู่ปรับของ Day สิบเจ็ด ไง
แล้วตอนนี้มายังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอดูก่อน เฮ้ย เขาบอกว่า Day สิบเจ็ด พายุอยู่ข้างล่างด้วย
เฮ้ยก็รีบไปดูดิ
ลองดูดิเตย
โอ
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
้ย
มันจะเป็นยังไงไว้เตย Day สิบเจ็ด
แล้วมันจะมากับฝนได้ยังไงวะไอ้น็อต
เขาบอกว่าตัวมันใหญ่เป็นเหมือนพายุเลยนะเว้ย
หรอ
เออมึงเอามันเอาเว้ย
เฮ้ย
มึงดู Day สิบเจ็ด
ตัวอะไรวะเนี่ย
ก็น่าดิไว้เตย
โหยดูดิ
อุ้ยเขาบอกว่าจะพาเราขึ้นสวรรค์ได้ด้วยนะเว้ย
เฮ้ยขึ้นได้จริงเหรอวะไอ้น็อต
เออถ้าเราขอพรหน่อยเตย
โอ้ยขอพรแต่มึงจะขอว่าอะไรวะ
เฮ้ยกูเนี่ยอยากให้คนดูคลิปนี้สองแสนวิว
โอ้ยสองแสนเลยเหรอ
ยอดวิวสองพันพอเฮ้ย
คนกดไลค์สองพันนะ
เออถ้ากูได้ขึ้นสวรรค์น่ะ
โอ้ยแล้วทำไงมึงถึงจะได้ขึ้นอ่ะ
ฮะ ก็ต้องขอพรกัน Day สิบเจ็ดดีเตย
โอ้ยขอพรเหรอวะ
เออให้ฝนมาอุ้ย
เฮ้ยไอ้น็อตฝนมาจริง เฮ้ยเฮ้ยมันหัวร้อนนี่หว่าไอ้น็อตเฮ้ยฝนจากไหนวะ
ก็น่าดีเตยเฮ้ยหรือมันเรียกฝนพายุได้วะ
เฮ้ยก็น่าดิวะ
เฮ้ยน่าจะใช่วะมึงดูดิเห็นป่ะ
เฮ้ยอย่าบอกว่ามันเรียกฝนมาโอ้ยไอ้น็อตเปียกหมดแล้ววะ
เฮ้ยแปลว่าน่าจะศักดิ์สิทธิ์จริงว่ะไอ้เตย
เออมีฝนได้เฮ้ย
เฮ้ย กูว่าอย่างนี้ต้องพีกาย
โอ้ยพี่กายอะไรวะ
อุ๊บ
เฮ้ยพี่กายทำไมวะ
เอ้า ก็พีกายไงเตย ขอตัวเป็นไอ้นี่ไงเขือพายมันมาเราขึ้นสวรรค์
เฮ้ยน็อตมันมาแล้วว่ะอย่าบอกนะว่ามันจะมายกมึงอ่ะ
อ๋อมาเลย
เฮ้ยเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยเตยมันจะใช้หนวด
เฮ้ยยกแล้วจะยกแล้ว
มันจะใช้ อุ้ย
สภาพดูตัวด้วยตัวเท่าควายให้
โอ้ย
ตัวอย่างกับควายยังจะขึ้นสวรรค์
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้น็อตมันว่ามึงว่ะ
ตกนรกไปมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
น้องมึงอ้วนอ่ะ
เฮ้ย
มันบูบี้อ่ะมันบูบี้ว่ะ
เอ้า เฮ้ยอย่างนี้มึงก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ดีวะ
เออก็น่าดิวะ
อะไรอ่ะเอ้าอย่างนี้มันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ดีเตย
เออ
อย่างนี้เอามันไปทิ้งไหม
เออเอามันไปทิ้งเลยแม่งอะไรวะ
แม่งพายุพายุอะไรวะ
ยกก็ยกไม่ขึ้นแล้วสวงสวรรค์อะไรโกหกนี่หว่า
กูว่าโดนตบแม่ง
ไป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 
ไปขึ้นไปนอนดีกว่าแม่งเดี๋ยวเอาทิ้งเลย
เฮ้ยไรสาระมาก เออ
โอ้ยโอ้ยหน้าตั้งแต่ โอ้ยโอ้ยเจ็บแขนนี่ต้องมาดูถูกกูคนเรียกฝนได้ฝนฝนจงมา ฝนนี่ นี่ฝนล้างนี่ แม่งมาดูถูกคนเรียกฝนได้ตัวก็อ้วนอย่างกับควายอยากจะให้ขึ้นสวรรค์ที่เหยียบจมตีนหินนรกอยากเป็นเดย์สิบเจ็ดหรอได้เดี๋ยวกูจัดให้โอ้ยได้แล้วเหี้ยนักหนาหยุด อืม นี่ ลบหลู่กูอีอ้วนเจอกูแน่อยากเป็น Day สิบเจ็ดหรอมึงเป็น Day สิบแปด
โอ้ยโห เฮ้ยฝนตกฟ้าร้องโคตรน่ากลัวเลยว่ะไอ้เตย เฮ้ยไอ้เตย
อะไร
มึงได้ยินเสียงฟ้าร้องป่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เฮ้ยไม่ได้ยินหรอและข้างล่างมันมีเสียงอะไรไม่รู้อ่ะอุ้ย
เออหนีไปหนีไปมายุ่งกับกูกูจะนอนไม่อะไรวะ
เอ้า เราลงไปดู Day สิบเจ็ดไม่ดีกว่าหรอ
ไปคนเดียวเหอะ
เฮ้ยอะไรวะ ไปลองนงลองน้ำดิเตยข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวฝนตกอย่างนี้เอาเฮ้ย Day สิบเจ็ดหายไปไหนวะ เฮ้ย แล้วนี่น้ำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ฝนฟ้าตกไม่หยุดเลยอะ เฮ้ยแต่ก็ดีแล้วแม่งสงสัยแม่งไปกับฝนฟ้าว่ะ โอ้ย Day สิบเจ็ดแม่งไม่มีจริงด้วยอย่างนี้ต้องขึ้นไปนอนเฮ้ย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 
ลบหลู่กูเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
มึงตายแล้วเป็น Day สิบเจ็ดแล้วใช่ไหม
อะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ ไอ Day สิบเจ็ด
โอ้ยกี่โมงแล้ววะเนี่ยอ้าวเฮ้ยไอ้น็อตยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอไอ้น็อต ไอ้น็อต เฮ้ยแล้วมันจะอยู่ข้างล่างวะ ตั้งนานแล้วทำไมมันยังไม่ขึ้นมาอีกวะ อย่าบอกนะว่ามันโดน Day สิบเจ็ดกินไปอ่ะ เฮ้ย แล้วนี่น้ำอะไรเนี่ย หูยบ้านเล็กขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย ทำไม Day สิบเจ็ดมันตัวแปลกๆวะ อ้วนๆ แขนยาวแปลกๆเฮ้ยดูดิเหมือนมันเขย่งเลยอะ ตัวนี้มันเตี้ยวะ เหมือนไม่ใช่ตัวเดิมเลยอะอุ้ยแต่ตัวนี้กางเกงในสีฟ้าว่ะฮะ กางเกงในสีฟ้าเหมือนของไอ้น็อตเลยนี่หว่า
ไอ้เตย
ฮะอ้าว ไอ้น็อตเสียงไอ้น็อตเรียกอยู่ข้างบนเฮ้ยต้องไปตามมันมาดูหน่อยดิแม่งเอ้ย Day สิบเจ็ดอะไรทำไมมันอ้วนขึ้นวะไอ้น็อต ไอ้น็อตมึงลองมาดู Day สิบเจ็ดดิมันอ้วนขึ้นว่ะน็อตเฮ้ยไอ้น็อต ไอ้น็อต อ้าวเฮ้ย หูฝาดเหรอวะเมื่อกี้เหมือนมีคนเรียกนะ เฮ้ยไอ้น็อตมันหายไปไหนวะเฮ้ยแสดงว่าเมื่อกี้ต้องเป็นไอ้น็อตแน่เลยเฮ้ย
มันมาแล้ว รวมดาว
อะไรรวมร่างวะ
ฝนจงมา ฝ
เฮ้ย
นฝนมาพายุมา
ตัวอะไรวะเนี่ยไอ้น็อตมึงกลายเป็นพวกเดียวกับมันเหรอ
ฝนมาพายุมา
เฮ้ยฝนมา เฮ้ย
ทุ่มสกัดมัน
เฮ้ยมึงคิดว่ามีฝนแล้วกูจะกลัวมึงเหรอแม่งเอ้ยเฮ้ย
แน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็
เฮ้ย เฮ้ย
กัดมันไว้ กัดมันไว้
เฮ้ย
กัดมันไว้
ออกไป
ผลหมอ
มา
มา
คิดว่ามีฝนแล้วกูจะกลัวเหรอ
มึงเข้ามาสิกัดมันไป กัดมัน มือโดนแล้ว
กันมันไว้เอาแขนกันมัน
เอาแขนคืนนะ แขนคืนเลย
กันมันไป
อย่า อย่า
เอาแขนตีมัน ไปเราหนีไปเราหนีหนีไม่ได้ไป หนี หนีไม่